อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับผมเช่นเคยเนาะกับสอนตีลายกับป๊าโจ้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนอ่าอีกคำสั่งหนึ่งเขาเรียกว่า หลายท่านจะเจอปัญหาเรื่องของการตีเป็นลักษณะเป็นวงกลม แล้วมันไม่มันไม่กลมอย่างที่คิด ตียังไงก็มันไม่กลม ปัญหาตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็น เขาเรียกอะไรนะว่ามันเป็นปัญหาเหมือนแบบ standard เนาะว่าเราจะต้องเจอการตีลาย ที่เป็นลักษณะเป็นวงกลมกันอยู่แล้วล่ะแล้วแต่ทีนี้มันมันอาจจะสร้างความเขาเรียกอะไรสร้างความไม่ไม่ความสร้างความไม่มั่นใจให้กับหลายท่าน เวลาตีชิ้นงานเสร็จปุ๊บแล้วมันไม่กลมสักทีอะไรเงี้ยครับวันนี้ผมก็จะมาใช้ตัวโปรแกรม Wilcom เนาะในการสอนก่อนอื่นที่เราจะเริ่มเรียนก็รบกวนท่านที่มาใหม่เนาะก็กดถูกใจให้ผมหน่อยหรือกด subscribe ตรงเนี้ยครับมันจะมีรูปอ่ารูปอ่าเขาเรียกอะไรนะสัญลักษณ์ของลูกสาวผมเนี่ยครับจะเป็นเล็กๆอ่าหรือเขาเรียกว่ากดถูกใจอะไรเงี้ยครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ผมนิดนึงเพื่อจะได้อ่าเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆให้กับทุกท่านเนาะอ่ะเรามาเข้ามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันเนาะทีนี้การตีวงกลมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะใช้ตัว คำสั่งอ่าเขาเรียกอะไรนะว่า ตี ตีตีปกติอ่ะ ตีปกติปุ๊บ มันไม่กลมสักทีเนาะอะไรเงี้ยครับ ตียังไงแล้วมันก็ไม่กลมสมมติท่านใช้ตีปุ๊บตี วงกลมตีตามวงกลมเงี้ยครับ แล้ว บางทีมันกลมบ้างไม่กลมบ้างหรือแม้กระทั่งเราเอ้ยพอท่านตีเสร็จก็พยายามที่จะ edit แก้ไข รูปแบบอะไรเงี้ยครับให้มันกลมบางทีมันมันอาจจะสร้างความ เรียกอะไรนะรำคาญให้กับตัวท่านเองว่าต้องมาคอยเสียเวลาในการแก้ไขของตัวชิ้นงานเนี่ยครับว่ามันตียังไงมันก็ไม่กลมสักทีอ่ะมาดูกันว่าตีง่ายๆยังไงให้มันกลมเนาะก่อนอื่นสมมุติท่านใช้ตัวคำสั่งตัวนี้ตัว compact fill เนาะสมมติท่านใช้คำสั่ง compact fill มันจะมีสเกลท่านเห็นไหมสเกลเนี่ยที่มันเป็นพวกตารางต่างๆเนี่ยครับพวกสเกลพวกนี้มันช่วยเหลือท่านได้นะครับในการตีรูปแบบของการตีงาน ตีงานต่างๆเช่นสมมุติท่านจะตีรูปวงกลมท่านจุดสี่อันเลยท่านเห็นไหมสี่อันหนึ่ง สอง สามและสี่เนาะก็ท่านก็คลิกตามเลยเนาะก็คลิกหนึ่ง สองตึ๊ดสามแล้วก็สี่นะแล้วท่านก็ enter เห็นไหมท่านก็จะได้เป็นรูปวงกลมขึ้นมาเป็นรูปวงกลมแล้วเห็นไหมโดยที่ท่านแบบว่า ไปเจอไปเจอชิ้นงานเนี่ยครับท่านก็ไปตีเป็นสเกล สเกลของตัวงานเนี่ย ที่อื่นก่อนพูดง่ายๆสมมติท่านมีรูปแบบอะไรสักอันหนึ่งแล้วท่านต้องการตีวงกลมเป็นรูปลูกลูกตาอะไรเงี้ยหรือช่วงใบหูหรืออะไรสักอย่างเนี่ยท่านก็ไปตีข้างนอกโดยยึดสเกลอันเนี้ย ไปก่อนโดยยึดสเกลตัวเนี้ยไปก่อนเนาะสเกลตัวเนี้ยอ่าท่านก็ยึดตี ท่านก็ยึดสเกลตัวนี้ไปก่อน พอท่านยึดเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วงกลมอันเนี้ยมันเล็กไป ท่านก็ไปขยายมันให้ตามสิ่งที่ขนาดที่ท่านต้องการ ว่าท่านต้องการให้มันเล็กอยู่นิดเดียว ให้มันเล็กแค่นี้ท่านก็ไป อ่าย่อมันแล้วท่านค่อยเอาไปใส่ในสิ่งที่ท่านต้องการ แค่นี้เองท่านก็ได้วงกลมเนาะอ่าอันอันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งที่ท่านจะได้วงกลมวงกลมมา ทีนี้รูปแบบที่สองคือท่านเห็นคำสั่งตัวนี้ ตัวนี้ที่เป็นตัวเนี่ย circle ตัวนี้วงกลมตัวนี้เห็นไหมที่มันลงมาจากตัว run ตัวนี้ครับ ตัว circle ตัวนี้นะ ท่านคลิกมาทีนึง ท่านก็ทำให้เป็นวงกลมได้เลย enter ได้เลยครับ เห็นไหมแค่นี้เอง ท่านก็ได้วงกลมมาแล้ว ท่านจะเป็นวงกลมเป็นซาตินทาทามิก็เรื่องของท่านก็แล้วแต่ท่านไปว่าท่านจะเอาไปใช้ เป็นวงกลม ในสิ่งอันไหน แต่ทีนี้ เวลาที่ท่านใช้เนี่ยท่านก็ก็ดูว่าอันไหนมันง่ายกว่ากัน ระหว่างที่ท่านตีสี่จุดตัวนี้หนึ่ง สอง สาม สี่กับตัวใช้ circle ตัวนี้มันก็เป็นวงกลมได้เหมือนกันนะครับ อันที่สามอันที่สามจริงๆแล้วสองอันก็ก็เหลือเฟือจริงๆจริงๆแล้วนะครับว่าสองอันท่านก็ตีเป็นวงกลมได้แล้ว ทีนี้อันที่สามก็คือในการตีเป็นวงกลมขึ้นมาในการทำงานเออผมลืมนิดนึงถ้าไอตัวตัว circle ตัวนี้ครับในการตีวงกลมมันไม่สามารถกำหนดทิศทางได้นะครับว่าให้ทิศทางเนี่ยมันไปทางไหนมันต่างกับตัวนี้นะท่านเห็นไหมตัวนี้มันสามารถที่ท่านกำหนดทิศทางได้ว่า ฝีเข็มหรือองศาที่ต้องการปักเนี่ยให้มันไปอยู่ตรงไหนเห็นไหมครับว่ามันสามารถกำหนดทิศทางได้รวมถึงตัวนี้ก็เหมือนกันแบบแรกเนาะท่านก็สามารถที่กำหนดทิศทางไปในทิศทางต่างๆที่ท่าน ต้องการที่จะปักอะไรเงี้ยครับท่านก็ไปดูว่าทิศทางอันนี้ มันมันเป็นกลมไหมอะไรเงี้ยครับสมมติถ้าท่านเอียงองศามาเป็นแบบนี้แล้วจุดตรงเนี้ยมันหายไปไหมเห็นไหมตรงเนี้ยมันหายไปไหมท่านก็ไปปรับองศามันให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองว่าเอ้ยองศาตรงนี้มันควรจะ ใช้งานเหมาะสมมากกว่ารวมถึงรวมถึงเสื้อด้วยนะครับบางทีเสื้อที่เป็นลักษณะ เสื้อที่เป็นรูๆเขาเรียกว่าเสื้อโปโลครับพอมันเป็น เป็นรูๆปุ๊บแล้วท่านจังหวะท่านองศาเนี่ยมันไปโดนตรงรูของเสื้อเนี่ยบางทีมันเป็นการเหนี่ยวรั้งของตัวตัวผ้าทำให้บางทีทำให้เกิดมันไม่กลมขึ้นมาบางทีองศามันช่วยในเรื่องของในการ ปักปักผ้าให้ดูสวยขึ้นด้วยนะครับโอเคจบสองอันแล้วก็คือตัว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  compact fill เนาะแล้วก็ตัว cycle ตัวนี้นะครับประเด็นที่สามตัวที่สามขึ้นมาก็คือว่าเราใช้ตัวเหมือนลักษณะตัวเวกเตอร์ตัวนี้ขึ้นมาตัวนี้นะตัวนี้ตัวนี้เราเลือกเป็นวงกลมขึ้นมาท่านก็เลือกเป็นวงกลมเลยนะปุ๊บมันก็มันเหมือนมันเหมือน circle แบบที่สองนะครับเหมือนกันแต่ทีนี้เวลาที่ท่าน enter เนี่ยมันยังคงเป็นเห็นไหมมันยังคงเป็นสภาพ เส้นเวกเตอร์อยู่ที่ไม่ใช่เป็นฝีเข็มหรือทิศทางหรือลายที่เราจะเอามาปักกัน ดังนั้น ท่านจะต้องแปลงตัวนี้ก่อนก็ convert มันก่อน ให้มันเป็นอะไรที่ท่านต้องการตัวนี้สมมติท่าน convert เป็น compact fill ท่านก็คลิกปึ้งแล้วก็ เลือกมันแค่นั้นเองเห็นไหมเราก็จะได้วงกลมวงกลมขึ้นมาแล้วเห็นไหมไม่ยากเนาะไม่ยากตึ๊ดตึ๊ดผมใช้อันไหนดีนะให้ท่านเห็นโอเคเห็นไหมว่าเราสามสามอย่างเนี้ยครับสามอย่างเนี้ยอย่างที่หนึ่งสองสามอะไรเนาะเดี๋ยวนะอันนี้เหมือนกันไหมอ๋ออันนี้นะ อย่าง อ่าเอาใหม่ตึ๊ดตึ๊ดแป๊บนะครับผมเรียงลำดับให้ก่อน อย่างที่หนึ่งอย่างที่สองอย่างที่สามก็ได้วงกลมเหมือนกันท่านก็สามารถที่จะเอาไปทำงานแต่ ท่านก็ดูว่า อันไหนที่มันมันเหมาะสมแล้วก็ทำงานกับท่านเราเห็นไหมว่าอย่างเงี้ยสมมติทิศทางด้านบนท่านเห็นไหมมันเป็นช่องโหว่อยู่บางทีมันเอาไปปักแล้วมันไม่เต็มเป็นวงกลมขึ้นมาอะไรเงี้ยครับท่านก็ดูว่า ทิศทางของมันรวมถึงจุดเข้าออกของมันว่ามันควรจะ มันควรจะปักหรือควรจะควรจะใช้คำสั่งไหนในการช่วยในการที่ทำให้ท่านตีลายได้อย่างง่ายๆก็ เรื่องตีวงกลมมีแค่นี้เองไม่ไม่ยุ่งยากสำหรับตีให้วงกลมสมมติที่ต่างนะท่านท่านเจอเจอวงกลมนี้ขึ้นมาอันนี้คือรูปแบบเนาะ ท่านเคยใช้อย่างนี้ใช่ไหม อย่างนี้เนาะแล้วท่านก็ทำไมท่านก็พยายามตีตีตามมันเนาะตีตามมันอย่างนี้ใช่ไหมท่านก็พยายามลากมันอย่างนี้เนาะ อ่ามันก็วงกลมแหละครับมันก็ทำวงกลมแต่การตีที่ผมสอนไปสามรูปแบบเนี้ย มันช่วยลดระยะเวลาของท่านลงขึ้นเยอะเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยถามว่าวงกลมไหมมันก็วงกลมเห็นไหมเหมือนกัน แต่ท่านตีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับสามแบบตัวนี้ ง่ายกว่าเห็นไหมดีกว่าที่ท่านแบบไม่นั่งกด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 อะไรอารมณ์ประมาณนั้นก็ วงกลมมีแค่นี้เองไม่ยุ่งยากอย่างที่ท่านคิดบางท่านพยายามตีแล้วตีอีกไม่กลมก็ท่านก็ดูรูปแบบว่ามันควรจะใช้แบบไหน ก็สุดท้ายก็กดติดตามถูกใจแล้วสั่นกระดิ่งให้ผมนิดนึงเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาคลิปใหม่ๆมันมีขึ้นมาเงี้ยบางทีผมไม่ได้เอาไปโชว์ในที่ต่างๆท่านก็จะได้มีมีอ่ามันจะแจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์มือถือของท่านอะไรเงี้ยครับรวมถึงคอมพิวเตอร์ของท่านอะไรเงี้ยท่านจะได้แบบว่าเห็นว่า คลิปใหม่ๆมันเกิดขึ้นก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแหละว่าเวลาที่ผมทำสอนแล้วผมจะได้รู้ว่ามีท่านยังติดตามผมอยู่มีท่านได้ชื่นชอบผมอยู่อะไรเงี้ยครับรวมถึงถ้าท่านใดสนใจที่จะต้องการเรียนตีลายกับผมผมมีการตีลายสอนแบบออนไลน์ด้วยนะครับก็สามารถที่จะอยู่ที่บ้านแล้วก็ตีลายได้ เรียนตีลายได้อย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับก็ท่านสามารถที่จะ ดูคลิปต่างๆในการสอนผมจะมีห้องห้องเรียนที่ในการในในการสอนท่านแหละก็ท่านสามารถพูดคุยและติดต่อผมได้เนาะก็ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับอย่าลืมติดตามคลิปเก่าๆของผมด้วยนะครับว่า คลิปย้อนหลังของผมด้วยนะครับผมก็จะมีสอนแล้วก็อันอื่นด้วยเนาะก็ขอบคุณมากครับสำหรับชมคลิปนี้เนาะสวัสดีครับ